เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้หาตัวแทนค่อนข้างจะยากเลยนะทำไมการขาดคนที่ชื่อธีราทรเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงทีมไปตลอดกาลในครั้งนี้โดยกันนี้ธีราทรบุญมาทันเนี่ยหาตัวยากนะฮะคนแบบนี้ซึ่งธีราทรนั้นเป็นหนึ่งในแข้งที่แฟนบอลเรียกหาให้กลับมาติดทางทีมชาติไทยหลังจากเกมนัดล่าสุดที่แพ้เติร์กไปแบบไม่น่าดูไม่รู้ว่าอิชิอิไม่ถูกชะตาอะไรหรือเปล่าไหมแต่บอกเลยว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่เต็มที่ทั้งแรงกายและก็แรงใจ passion ยังคงมีเต็มเปี่ยมแม้จะอายุ 35 ปีแล้วก็ตามทีทุกๆปีเราจะเห็นธีราทรนั้นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพราะเขามีความกระหายและความสามารถเพราะแต่ตอนธีราทรเนี่ยยังคงไม่ได้ประกาศอำลาทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการไม่ลองหน่อยเหรอครับนัดที่แล้วคงเปิดเด่นนะในครั้งนี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ใครๆก็เรียกร้องหาธีราทรนะฮะเพราะฉะนั้นอิชิอิน่าจะพิจารณาได้แล้วถ้าจะหาตัวอื่นมาเปลี่ยนนะฮะก็ต้องมีธีราทรเป็นหนึ่งในนั้นและก็มีตัวสำรองที่แทนที่ธีราทรแค่นั้นเองครับเอามาสลับกันลองดูก็ได้ยังดีกว่าไม่ลองอะไรเลยก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทางด้านของทีมชาติไทยในยุคของอิชิอิกันด้วยครับเราดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะยัสนิกนุสบอมเปิดตัวลุยศึกไทยลีก โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งค้างคาวไฟสุโขทัย FC เซอร์ไพรส์กลางดึกนะฮะเดินหน้าในการเสริมทัพเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะสู้ศึกไทยลีก1ในฤดูกาลใหม่ล่าสุดประกาศคว้าตัวยัสนิกนุสบาวกองหลังลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์เข้ามาร่วมทีมในครั้งนี้อย่างเป็นทางการโดยยัสนิกเนี่ยปัจจุบันอายุ 21 ปีเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์ในแนวรับ สามารถลงเล่นทุกตำแหน่งในแผงกองหลังอีกทั้งยังคงเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในครั้งนี้อีกด้วยนะ แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะทีมชาติไทยอายุ 23 ปีกลับมาแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้คิมซังซิกเผยก่อนจะพาเวียดนามชุดอายุ 23 ปีลุยศึกอาเซียนชี้ไทยอินโดงานหนักเหมือนกันโดยคิมซังซิกที่ขยับมารับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามชุดอายุ 23 ปีออกโรงเตือนลูกทีมต้องเตรียมความพร้อมรับมือศึกหนักก่อนที่จะลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีหรือว่าอาเซียนอายุ 23 ปีแมนดารีคัพ 2025 พร้อมชี้ไทยและก็อินโดคือ 2 คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในการป้องกันแชมป์สมัยที่ 3 ของทัพดาวทองโดยการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีจะฟาดแข่งกันที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 15 ถึง 29 กรกฎาคมโดยเวียดนามอยู่ในกรุ๊ป B ร่วมกับลาวและก็กัมพูชาด้านคิมซังซิกเองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์อาเซียน 2024 ขยับมาทำหน้าที่เฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามชุด U23 ปี เพื่อหวังที่จะพาทีมคว้าแชมป์สมัยที่ 3 โดยคิมซังซิกได้เปิดเผยบอกว่าจากที่ผมรู้และก็ติดตามมานั้นไทยและอินโดเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมาโดยตลอดไทยโดดเด่นด้วยเทคนิคและก็มีระเบียบวินัยในเกมมีความมั่นคงในขณะที่อินโดนีเซียมีความแข็งแกร่งทั้งทางร่างกายมีความเร็วในการเจอกับทั้งสองทีมที่มักจะเข้มข้นอยู่เสมอดังนั้นเราต้องเตรียมทีมให้พร้อมทุกๆด้านในครั้งนี้โดยในการคว้าแชมป์อาเซียน U23 ปี 2 สมัยล่าสุดในครั้งนี้ทีมชาติเวียดนามได้ดวลกับคู่ปรับสำคัญทั้ง2ทีมโดยเอาชนะไทย 1-0 ในรอบชิงชนะเลิศในปี 2021 ก่อนที่จะเอาชนะอินโดนีเซียในการดวลจุดโทษเมื่อปี 2023 หลังจากที่เสมอกันแบบไร้สกอร์ในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ โดยการคว้าแชมป์อาเซียน U23 ปี 2 สมัยติดต่อกันคือความภาคภูมิใจของเราแต่เราเองต้องไม่กดดันตนเองมากจนเกินไปเป้าหมายหลักก็คือทำให้ดีที่สุดนะฮะในทุกๆเกมผมอยากจะให้นักเตะมองทัวร์นาเมนต์นี้เป็นโอกาสในการจะพัฒนาไม่ใช่แค่ไปไล่ล่าถ้วยแชมป์เพราะว่าถ้าเราทุ่มเทเต็มร้อยผลลัพธ์มันจะตามมาเองนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันแต่เป็นเวทีให้เรานั้นลองแท็กติกดูศักยภาพรายบุคคลและก็สร้างความกลมกลืนในทีมส่วนตัวผมเองมองว่ามันเป็นประสบการณ์ระดับนานาชาติที่มีค่ามากสำหรับนักเตะดาวรุ่งในขณะนี้ สำหรับทางด้านของทีมชาติเวียดนามชุด U23 ปีจะประเดิมสนามพบกับทางด้านของทีมชาติลาววันที่ 19 กรกฎาคมณ สนามกีฬา แพทริออชเมืองเบกาซีเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก็ไปดูกันต่อไปนะฮะไปลุ้นกับทีมชาติไทยกันด้วยนะครับผมว่าจะสามารถฝ่าด่านนี้ได้หรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อมาริโอบาโรเตลลี่ยังอึ้งนะฮะชมช็อตนะผมรถถังจิตเมืองนนท์โชว์ skill ยิงประตูเหนือชั้นนะฮะทำแฟนบอลทึ่งกันทั้งสนามในครั้งนี้โดยกันนี้มาริโอบาโรเตลลี่นะผมชมช็อตรถถังจิตเมืองนนท์โชว์ skill ในการยิงประตูเหนือโลกและก็ทำแฟนบอลทึ่งกันทั้งสนามมาแล้วโดยจังหวะดังกล่าวรถถังจิตเมืองนนท์เมื่อได้อยู่ทีมเดียวกับนักเตะระดับโลกอย่างมาริโอบาโรเตลลี่นะฮะอดีตยอดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลก็ต้องวัดความคมกันสักหน่อยเมื่อรถถังจิตเมืองนนท์จัดการโชว์ skill ยิงประตูเหนือโลกนะฮะโดยเรียกเสียงฮือฮากันทั้งสนามแม้แต่มาริโอบาโลเตลลี่ยังฮาอดขำไม่ไหวเดินตรงเข้าไปพูดอะไรบางอย่างกับรถถังจิตเมืองนนท์เล่นเอารถถังมีเขินเล็กน้อยในขณะนี้ เกมดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นเกมฟุตบอลเดินสายแมตช์หน้าประวัติศาสตร์ศึกฟุตบอลเดินสายที่มีนักเตะระดับโลกลงเป็นสนามเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยอย่างมาริโอ บาโลเตลลี่อดีตยอดกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มอย่างร้อนแรงยิงคนเดียว2ประตูพาทีมหน่อมแนม FC ของรถถังจิตเมืองนนท์ถล่มเอาชนะทีมน้องซีเนียร์จับมือกับพริกแกงอาริยาไปอย่างขาดลอย 4-1 โดยการแข่งขันฟุตบอลเดินสายรายการลูกทรายกองดินลีกจัดขึ้นที่สนามฟุตบอลดับเบิลพีซ็อกเกอร์ซึ่งได้รับความสนใจจากแฟนบอลไทยและก็ผู้ชมในครั้งนี้จำนวนมากเลยนะโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานกันไปนะครับมันจริงๆเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หาเรื่องยังไงแฟนบอลวิจารณ์ยับสภาพสนามเวียดนามทีมชาติไทยU19 ปีดวลกับเมียนมานะเมื่องานนี้การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเมียนมาที่จัดขึ้นณสนามทองเหนียนประเทศเวียดนามกลายเป็นประเด็นวิพากษ์ในโลกออนไลน์หลังจากที่แฟนบอลแสดงความคิดเห็นวิจารณ์กันยับเกี่ยวกับสภาพสนามที่เต็มไปด้วยน้ำขังจากฝนที่ตกอย่างหนักก่อนที่จะเริ่มเกมแม้จะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องจนสนามไม่สามารถระบายน้ำได้ทันทำให้พื้นสนามเนี่ยเปียกและก็แฉะและมีน้ำขังทั่วบริเวณแต่การแข่งขันยังคงดำเนินการต่อไปตามที่กำหนดเอาไว้โดยแฟนบอลจำนวนมากก็ได้ออกมาแสดงความกังวลใจผ่านโลกออนไลน์โดยมองว่าสภาพสนามในลักษณะนี้อาจเสี่ยงต่อการบาดเจ็บข้อของนักเตะนะฮะและยังส่งผลต่อคุณภาพของเกมการแข่งขันในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย ตัวอย่างความคิดเห็นจากแฟนบอลบางส่วนบอกว่าฉันไม่นึกถึงจะได้เห็นสภาพเช่นนี้สนามฟุตบอลหรือนาข้าวคอมเมนต์ต่อมารู้สึกสงสารผู้เล่นเยาวชนทั้งสองทีมนะอาจได้รับอาการบาดเจ็บได้จากสภาพเช่นนี้คอมเมนต์ต่อมาพวกเขาจำเป็นต้องใช้พลังจำนวนมากในการต่อสู้กับน้ำขังในสนามคอมเมนต์ต่อมามีวิธีการเดียวที่จะไปข้างหน้าคือการยกบอลขึ้นเท่านั้น และเหตุการณ์นี้ก็จุดประเด็นให้เกิดการเรียกร้องถึงฝ่ายจัดการแข่งขันและก็สมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือว่า AFF ในการตรวจสอบมาตรฐานสนามการแข่งขันเพื่อจะให้มั่นใจนะว่าจะสามารถรองรับการแข่งขันระดับนานาชาติได้อย่างเหมาะสมและก็ปลอดภัยต่อผู้เล่นในครั้งนี้ซะมากกว่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับไทยสามารถที่จะผ่านสนามนี้ไปได้แล้วและสามารถเอาชนะเมียนมาไปได้ 5-1 ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สกุณาเสนาบุตรเผยก่อนจะซ้อมกับบอลหญิงไทยชุดคัดบอลถ้วยเอเชียนะ โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งณสนามอันพายฟุตบอลแคมป์เทรนนิ่งจังหวัดเชียงใหม่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 23 มิถุนายน ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีโดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้ฟูโตชิ อิเคดะกุนซือชาวญี่ปุ่นได้ทางทิฟฟานี่สอนเผ่าผู้รักษาประตูจากสโมสรบรอนบี้ IF Women ทีมในศึกลีกเดนมาร์กและก็สวรักษ์เพ็งงามกองหน้าจากสโมสรไทฉึงบลูเวฟดูเวลนะฮะทีมในลีกไต้หวันเข้ามาสมทบซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกโดยเน้นไปที่การเสริมคอนเซปต์ของทีมให้ผู้เล่นมีความเข้าใจและก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการสร้างความสัมพันธ์ภายในทีมซึ่งใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30 นาที และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อีทีสไตล์ประจำวันที่ 17 มิถุนายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ